crazy วันนี้จะสาธิตการใช้โรตารี่นะครับกับงานขัดชักเงาเป็นน้ำยา หนึ่งศูนย์หก นะครับของเมเซน่า โอเคเดินมาเลยครับ พอเราบีบน้ำยาลงบนฟองน้ำเราแตะให้ทั่ว จากนั้นก็ทำการเดินเครื่อง จับลักษณะนี้จับเกร็งข้อมือนิดหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองซูมดูใกล้ๆตัวน้ำยาเนี่ยจะเหนียวแล้วก็หนืดค่อนข้างเหนียวแล้วก็หนืด ถ้าใช้เครื่องพวก ดี เอ รอบต่ำๆอย่างพวกไมแอนคาเนี่ยกว่าจะปั่นให้มันแห้งเนี่ย ใช้เวลานานแล้วถ้าเราปั่นไม่แห้งแล้วถ้าเราเช็ดเนี่ยจะเช็ดยากนะฮะมันเราจะใช้โรตารี่เนี่ยในการปั่นเนี่ยน้ำยาจะแห้งไว ก็เห็นไหม น้ำยาเหนียวๆมันจะแห้งละ ก็จับผิวรถนะร้อน ร้อน โอ้ร้อนเลยฮะ แต่ไม่เป็นอันตรายกับสีรถนะ เครื่องนี้รอบ สี่พัน สี่พันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม นะ หมายถึงเวลาหมุนอย่างนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับ แต่เวลาปั่นเนี่ยรอบมันจะ drop ลงหน่อย โก้มาดูผลงานคือน้ำยาขัดชักเงาเนี่ยเวลาชักเงาก็เงาจริงโอ้โหร้อนจี๊ดเลยไม่กล้าจับร้อนมาก
โอ้ย
แกง นะคราวนี้พอเราปั่นเสร็จเนี่ยเราก็อาจจะเช็ดด้วยผ้าไมโครนะ แต่แต่เป็นผมเนี่ย ผมจะใช้อ่าฟองน้ำฟองน้ำนุ่มๆอันนี้จะเป็นฟองน้ำที่นุ่มประมาณว่าลง Wax ได้แต่นุ่มขนาดนี้สามารถใช้เช็ด Wax ได้เหมือนกัน อันนี้คือผมจะใช้เช็ด หนึ่งใช้ขัดใช้ขัดน้ำยาออกแทนผ้าไมโครสองมันสามารถปั่นชักเงาได้อีกรอบนึง work มาก ไม่เมื่อย สบายสบาย เราอาจจะบีบเป็นจังหวะ บีบทีก็หมุนทีปล่อยมันก็หยุด โอ้สุดๆเลย ลองมาลูบดูไหม คือดูดูเงาสะท้อนนะโก้โก้ดูเงาสะท้อนเราเนี่ย มันจะคม
แล้วมันร้อนด้วย
ร้อนด้วยแล้วก็สีจะเข้มขึ้นสีจะลึก metallic นี่ไฟฉายนะ ถ้าเราดูเอาซีนอนดู metallic เนี่ย มันสะท้อนคมเป็นเม็ดเลย นะสะท้อนคมเป็นเม็ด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 เห็นไหมฮะ เนี่ย metallic ละลิกละลี โอเคเลยอันนี้คืองานขัดชักเงานะฮะ โอเค เรียบร้อย พอขัดชักเงาเสร็จระดับนี้พอเราจะลงเคลือบแก้วเนี่ย ก็ง่ายนะฮะเตรียมผิวดีขนาดนี้ลงเคลือบแก้วจะสวย จะต่อเคลือบแก้วเลยนะ